สวัสดีครับ เราจะมาทดลองทำ เซอร์โว 2 ตัวคุม Elevator คนละข้างนะครับ เครื่องบินลำนี้เนี่ยแยกตัว Elevator นะครับ ข้างซ้ายและข้างขวาเนี่ยออกจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่ภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เวลาเราออกแบบเนี่ย นะครับ มันจะสุดแค่ตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นตัวนี้ด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะใช้เซอร์โวตัวที่ 1 ในการควบคุมนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมาขอโทษตัวนี้นะครับจะมาคุม Elevator ข้างซ้าย ในขณะที่เราจะใช้ เซอร์โวอีกตัวหนึ่ง มาควบคุมทางด้าน Elevator ข้างขวา ประเด็นอยู่ที่ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเซตยังไงให้มันใช้งานได้นะครับ ตอนนี้สมมุติว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เวลาที่เราขยับรีโมท นะครับ เราจะเห็นว่ามันทำงานข้างเดียว ในขณะที่อีกข้างหนึ่งมันไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นวิธีทำ เราจะเรียกว่าใช้โปรแกรม Mix เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไง เอาละครับ ทีนี้เรามาดู หลักการนะครับ เราเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีตัว Receive นะครับ ตัวนี้เป็น Speed Control แล้วก็เป็น Servo ตัวนี้เราจะสมมติว่าเป็น Servo ที่ใช้ควบคุมตัว Elevator ด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราต้องการเพิ่มขึ้นมา เราต้องการทำให้เวลาที่เราโยก Elevator แล้วตัวนี้นะครับ Up Down เนี่ย ต้องการให้มันคุมทั้ง2ตัว เราก็เริ่มต้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราเริ่มต้นที่ตัว Speed ต่อเข้ากับ ตัว Receive ช่อง 3 นะครับ เอาสีดำลงเหมือนเดิมนะครับ เป็นสีน้ำตาลก็เอาสีน้ำตาลลง สีดำลงเข้าช่อง 3 โดยปกติเนี่ยเราก็จะต่อตัว เซอร์โวนะครับ เข้าไอตัว Elevator เนี่ยเราจะต่อเข้าช่อง 2 มาเป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็ต่อเข้าช่อง 2 เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ ต่อปลั๊ก เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราต่อไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราโยกตัว Elevator อ๋อโทษนี่นะฮะ up down มันก็จะคุมที่ตัวเดียว มาที่ตัวนี้นะครับ ประเด็นคือแล้วเราจะต่อตัวนี้เข้าที่ช่องไหนนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะทดลองใช้ช่อง 5 นะครับ เราไปที่ช่อง 5 ซึ่งโดยปกติช่อง 5 เนี่ยจะเอาไว้ต่อกับเกียร์นะครับ เราต่อเข้าช่อง 5 เสียบเข้าไปเลย นะครับ ตอนนี้ไฟจ่ายเข้าไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังคุมอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูวิธีการนะครับ เบื้องต้นปุ๊บ เรามาที่ตัวรีโมทคอนโทรลก่อนนะครับ โอเคซูมอีกนิดโอเคนะครับ อันนี้เป็นรีโมทวิทยุฟูตาบ้ารุ่น T10J นะครับ เราก็ไปที่ค่าอันแรกคือ Auxiliary Channel นะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ไปดูช่อง 5 ที่เราจะใช้เนี่ย ตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เราก็เปลี่ยนค่าซะให้เป็น null none นะครับ ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยเราออกไป หลังจากนั้นเนี่ย เรามาที่ P.Mix หรือโปรแกรม Mix นะครับ เข้าไปที่ P.Mix นะครับ เราจะเอาที่ช่อง 1 เลยนะครับ มันเป็น INH อยู่นะครับ เราก็ enter กดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาตรงช่องนี้ตรง Mix มันเป็น INH อยู่ เราก็ปรับให้เป็น on เพื่อจะเริ่มงานนะครับ ลงมาที่ตัว TRM นะครับ เป็น on เหมือนกัน เอาละทีนี้เราลงมาที่ข้างล่าง ตัวนี้คือ master master หมายถึงตัวแม่นะครับ ตัวแม่ที่เราต้องการให้มันควบคุม นั่นก็คือตัว elevator นะครับ เราเปลี่ยนให้เป็น elevator ซะ ELE slave นะครับ ก็คือตัวที่ต้องการที่ทำงานพร้อมกันให้ต้องการเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้มันเป็นค่าอะไรเราไม่สนใจ เราก็เลือกให้เป็นเกียร์ GR เกียร์ ก็คือช่อง 5 เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเกียร์ ทำแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นกลับขึ้นมาที่ข้างบน มาตรง rate นะครับ rate เนี่ย มันจะมีถ้าเรากดเห็นไหมมันจะขึ้นมาข้างบน ถ้าตรงนี้มันจะลงมาข้างล่างเราเปลี่ยนทีละค่านะครับ เปลี่ยนตัวบนให้เป็น100ก่อน กดไปเลยหลังจากนั้นนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ เปลี่ยนค่าตัวล่างให้เป็น100เหมือนกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่านี้ข้างบน up 100ครับ up 100 down 100นะครับ ตรงนี้เป็น on เสร็จเรียบร้อยตรงนี้เป็น on ซะนะครับ นี่เป็น on นะครับ จบเรียบร้อยออกมาดูผลงานของเรานะครับ กลับมาที่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโยกเห็นไหมเราจะเห็นแล้วว่ามันทำงานพร้อมกัน เสร็จเรียบร้อย ทีนี้กลับมาดูที่ตัวเครื่องบินนะครับ มาที่ตัวนี้ ตัวแรกที่เราเล่นกันนะครับจะเปลี่ยนวิทยุกลับไปที่ตัวลำเมื่อสักครู่นะครับ กลับไปที่ตัวแรกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่าเราโยกปุ๊บทำงานแค่ข้างเดียวอยู่นะครับยังทำงานแค่ข้างเดียวคือข้างนี้ แต่อีกข้างหนึ่งไม่ทำ เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นไกลหน่อยนะครับตรงนี้ จะเห็นว่าทำงานข้างเดียวนะครับ ข้างโน้นไม่ทำ เพราะฉะนั้นวิธีการเหมือนเดิม นะครับ เข้ามาที่ เมนู Auxiliary Channel นะครับ ช่อง 5 เปลี่ยนเป็น NULL เสร็จเรียบร้อย ไปที่โปรแกรม Mix นะครับ ไปที่อันหนึ่ง แล้วเราก็เลือก Elevator ไปเกียร์นะครับ มาที่ตรงนี้เลือกเป็น on on เสร็จเรียบร้อย ปั๊บ จบ มาดูที่ตรงนี้นะครับ มาเรียบร้อยละ สองข้าง ซ้ายขวาใช้งานได้แล้ว แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ครับ สวัสดีครับ